FBI, open up!
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่อยู่กับผมนะครับช็อกโกแลตเกมเมอร์นะครับ ไม่ใช่เอาใหม่ สวัสดีท่านผู้ชมเนื้อนะวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ KHUNCHO นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Roblox และผมได้เจอ map ที่น่าสนใจ map หนึ่งชื่อว่า Gummy โดย Gummy นี่แปลเป็นภาษาไทยได้ว่าหมากฝรั่งใช่ไหม ไม่รู้ แล้วก็ episode 2ผมก็ว่ามันน่าสนใจดีนะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับท่านผู้ชม มาครับท่านผู้ชม เราเข้ามาในเกมแล้ว และเสียงเพลงก็ไม่เบาเลยนะท่านผู้ชม โอ้ย ถ้าเสียงเกมเบาไปสำหรับท่านผู้ชมก็ขออภัยนะครับแต่ตอนนี้เสียงผมดังมากเลยนะเสียงเกมในเกมผมนี่ดังมากเลยนะท่านผู้ชม งั้นเราเอ้ยตัวอะไรวะ นี่เหรอ Gummy งั้นเราเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าท่านผู้ชม มา เขาบอก many way to help กดคานไงอ่ะท่านผู้ชมผมเห็นเพื่อนคานตะกี้เดินเข้าไปชนเหรอไม่ใช่สิ กดคานไงอ่ะเพื่อน control อ๋อ
นั่นมันรอคิว อ๋อ
แล้วภารกิจของเราคืออะไร Gummy help เราต้องฆ่า Gummy
เวลาที่พวกต้นไม้มันสังเคราะห์แสงนั่นคลอโรฟิลล์
ไอ้หมากฝรั่งนั่นไอ้เหนียวเหนียวหมากฝรั่งนั่นเหรอ แล้วต้องฆ่ามันยังไงเอาโต๊ะนี่ทั้งโต๊ะไปทุบมันได้ไหม เอาแก้วไปทุบหัวมันแตกอะไรเพื่อน ทำไงอะตามละกันเราเล่นไม่เป็นเพื่อน โชว์เราไปหน่อยดิ
โอเคเพื่อน
อ๋อ อ๋อแล้วนายทำอะไรวะตะกี้ งั้นเราเดินจากเพื่อนไปดีกว่าครับคุณผู้ชม อ๋อกดชิปก็ได้ คุณผู้ชม ว้าวสุดยอดไปเลย
2,000 years later.
คุณผู้ชม ผมอยากเจอมันจริงๆมันจะน่ารักขนาดไหนเอ้ยเสียงท่านผู้ชมนั่นไง Gummy หวัดดี Gummy Gummy แบะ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  Gummy มาสิมาสิมาสิ มานี่ Gummy เดิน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  Gummy มันเฝ้าอะไรอะท่านผู้ชม ใครอยากเล่นแบบนี้ก็ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วนะครับ ผมจะลองคลิกมั่วๆดูนะมีอะไรคลิกได้คลิกหมดเลยนะท่านผู้ชม ทำไม Gummy มันยืนอย่างนั้นนะ มันเป็นอะไรท่านผู้ชม Gummy bug ว่างั้นดิ เฮ้ย Gummy เดินแล้ว Gummy เดินแล้ว Gummy เดินแล้ว Gummy เดินมาแล้ว Gummy เดินมาแล้ว Gummy เอ๊ะไม่เอ้ยเฮ้ย Gummy ติดกำแพงติดกำแพงซะติดกำแพงซะติดกำแพงซะ Gummy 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 เราเป็นเพื่อนกันได้ Gummy เราคุยกันได้ Gummy Gummy เราคุยกันได้โอ้รอดรอดรอด มันเข้ามาไม่ได้ไงล่ะ Gummy นายทำอะไรข้าไม่ได้หรอก <laughs> เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอะระเบิดเหรอ Gummy Gummy ไหน Gummy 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 อยู่นี่ Gummy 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 เอื้อ Gummy เลวจังเลย Gummy ทุบพื้นที่กระเด้งไปหมดเลย Gummy หน้าปกไม่ใช่หีดอะ Gummy หน้าปกน่ารักออกทำไม Gummy ในนี้มันน่ากลัว ทุกคนตายหมดแล้วเหรอ เอาจริงดิ มา Closing Map Episode 2 คืออะไรวะ We tapping he coming อะไร We got the อะไรวะ อ้าว เฮ้ย เหมือนดิเอ้ย อ้าว ลวกกันไปหมดเลย Where are we คืออะไรอะ
My Super Gummy is a mouse copy or a need.
อะไรก็ไม่รู้ Lady ท่านผู้ชม นี่คือ Gummy เหรอ ว้าว ทำไมมันตัวใหญ่จังเลย แต่ภารกิจของเราน่าจะไม่ใช่ฆ่า Gummy นะรอบนี้ เฮ้ย แต่เลือด Gummy เราต้องหนี Gummy ในชั้นใต้ดินเงินหรือ โอเคเพื่อน แล้วไอ้เขียวๆนี่คือทำอะไร ว้าว เพื่อนหยิบไขควงไปแล้ว มา เพื่อนเรามาด้วย แล้ว Gummy is coming Gummy จะออกมาเหรอ โอ้ นี่ไง Gummy นี่ Gummy อะไรเนี่ย โอ้ Gummy น่ากลัวจังเลย ทำไม Gummy ไม่น่ารักแล้ว รอบนี้ Gummy น่ากลัวมาก โอ้ Gummy น่ากลัวมากค่ะ ตายซะ โอ้ รอบนี้ Gummy น่ากลัวมาก โอ้ ลักกี้ Gummy ควรจะน่ารักกว่านี้ Gummy ร้ายกับเราได้ลงคอ คุณผู้หญิง ชนะหนีมันให้ได้เอา Gummy Gummy หน้าตาน่ากลัวมากท่านผู้ชม Gummy น่ากลัวหน้าตา เอ้ยหน้าตาน่ากลัวมาก เฮ้ยแล้วทำไม Gummy หนีอะรอบนี้ Gummy กลัวไฟฉายเหรอ อ๋อ
เวลาที่ศิลปินไม่มีอารมณ์วาดรูปนั่นมันรอฟิลที่เป็นฝรั่งนั่นมันคนยิว
Gummy กลัวไฟฉาย เพราะ Gummy ตายซะ Gummy เอาทำไม Gummy หนีอ่ะ โอ้ย Gummy โอ้ยโอ้ยตกใจหมด Gummy จะขยับไม่ได้เวลาเห็นแสงว่างั้นดิ ว้าสุดยอดไปเลย เฮ้ย Gummy ตัวเล็กลงอ๋อถ้า Gummy โดนแสง Gummy จะตัวเล็กลงเข้าใจแล้วท่านผู้ชม มา เฮ้ยรอบนี้สีแดงที่เราอย่าบอกเราจะได้เป็น Gummy ว้าว เย้ เฮ้ยแต่ภาพไม่เหมือนเดิมนะท่านผู้ชม มาครับแคนดี้รักนะ Gummy เนี่ย อ้าวผมได้เป็นวู้ เสียงเดินอย่างดังเลยกระทืบอย่างวันเลย
2,000 years later.
กินเนี่ยดูดิ Gummy is coming แล้วทุกคนนะคะAttack Control งั้นเลย อ๋อแล้วเอ้ยเจอคนเจอคนเจอคน เออมันอยู่นั่นมันอยู่ นั่น
It was at this moment that he knew. He fucked up.
นั่น กระทืบกระทืบแตกสองโอ้แตกสาม ว้าว เฮ้ยข้ามาแล้วข้ามาแล้วข้ามาแล้วตายตาย โอเค เราได้สามตัวสี่ตัวก่อนแล้วเนี่ย คนในแมปมีกี่คนก็ไม่รู้ดูก่อน โอ้ยเอ้ยเอ้ยมันอยู่นั่นมันอยู่นั่นเหลืออีกสองคนสุดท้ายผมกดดูทันทีกี้มานี่มานี่ Gummy อยากจะฆ่า Gummy อยากจะ Gummy เอาตาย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 ซะตายซะ ตายซะ มันรอคานกันเลยตายไม่ได้คานหรอก <laughs> มีใครอีกไหมกด เหลืออีกสามคน สามคนมานี่มาให้ข้ามาให้ข้ามาให้ข้าเดี๋ยวนี้ อยู่ไหน มันอยู่ไหนเนี่ย โอ้ความฝันเป็นจริงเจอมาแล้วเจอมาแล้วเจอมาเจอเจอ เย้ผมได้750 บาทว้าวสุดยอด ว้าวมี Gummy ตัวอื่นด้วย เฮ้ยเสียงเหมือนอะไรจะพัง งั้นเอางี้แล้วกันท่านผู้ชม วันนี้ก็ขอโอ้ยรำคาญเสียงในเกมเหลือเกินดังเหลือเกินออกก่อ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 น โอเค งั้นคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามกด subscribe มันก็เหมือนกันเปล่าวะกดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับสวัสดี